สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ยุรีจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการไปทำงานฟาร์ม ที่แวนคูเวอร์ คือ ที่เคยเล่าไปแล้วนะคะว่าตัวยุรีเองเนี่ย มาแคนาดาครั้งแรก ก่อนที่จะรู้จักสามีก็คือมาลงที่แวนคูเวอร์ ซึ่งที่แวนคูเวอร์เนี่ย ยุรีได้ไป ทำงานฟาร์มเห็ด เป็นเมืองเล็กๆชื่อแอมพอร์ตฟอร์ด ที่อยู่แวนคูเวอร์ เมืองนี้เป็นเมืองที่ มีฟาร์ม เห็ดเยอะมากนะคะ ดังนั้น แล้วก็มีญาติอยู่ที่นั่น เขา พาไป ทำงานที่นั่นนะคะ ทีนี้เรามารู้จักก่อนว่า ฟาร์มเห็ดที่นี่เขาทำยังไงเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ฟาร์มเห็ดที่นี่เขาจะทำใน warehouse หรือที่รู้จักกันในภาษาไทยก็คือ เป็น โรงงานนะคะ เสร็จแล้ว คนที่ทำหน้าที่ ที่มาทำงานที่ฟาร์มเห็ดเนี่ยก็จะมีหลายตำแหน่ง ใน warehouse อุณหภูมิจะเย็น ไม่ร้อนนะคะเพราะต้องควบคุมอุณหภูมิเพราะว่างั้นเดี๋ยวเห็ดจะเสียหรือว่าเห็ดจะบาน นะคะก็จะมีทำอะไรกันบ้างอ่ะ อันดับแรก นะคะอันดับแรกเลยก็คือ ที่ยุรีมาทำก็คือ packing เห็ด packing เห็ดก็คือ เห็ดที่เขาเก็บมาเนี่ยนะคะเราจะต้องมาแพ็คใส่กล่องอาจจะเป็นทั้งดอกเห็ดหรือสไลด์แล้ว เราก็แพ็ค นะคะแล้วก็ใส่ไปในสายพาน แล้วก็มีพลาสติกหุ้มแล้วก็ใส่ในกล่องนะคะ แล้วก็มีแผนก อีกแผนกหนึ่งคือแผนกสไลด์แผนกสไลด์นี่คือ เขาจะคัดเห็ดที่สวยๆเอามาแพ็คส่วนเห็ดที่ไม่ค่อยสวยเนี่ยเขาก็จะเอาไปสไลด์นะคะเอาไปสไลด์เสร็จแล้วก็ <coughs> เอามาแพ็คอีกทีหนึ่งขายแบบเห็ดสไลด์ นะคะแล้วก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ man work man work เนี่ยมีหน้าที่ ลำเลียงเห็ดที่เราแพ็คแล้วใส่กล่องนะคะขึ้นรถเพื่อส่งไปตามสถานที่ต่างๆตามห้างตามร้านอาหารทั่วแคนาดาหรือแถบอเมริกาใกล้ๆนะคะเพราะว่า แคนาดาเนี่ยอยู่ติดกับอเมริกา ฉะนั้นเขาก็จะลำเลียงขึ้นรถ รถนั้นก็เป็นรถ ตู้เย็นนะคะใหญ่ๆแล้วก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คืออยู่ข้างนอกพวกนี้เป็น man work นะคะเป็น man work นี่คือก็จะทำหน้าที่ เอาดินเข้าเอาดินออก เวลาเขาปลูกเห็ดนะคะก็จะมีเอาดินเข้าไป แล้วก็พอเขาเก็บเสร็จหมดแล้วก็เอาดินออกอันนี้คือ man work ทำอยู่ข้างนอก ก็จะหนาวนิดนึงนะคะเพราะว่าที่นี่อากาศหนาว อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ เก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดนี่คือ อยู่ในโรงเห็ดเลยนะคะ ก็จะตำแหน่งนี้ก็จะมีคนทำ ก็เยอะอยู่นะคะคนไทยมาทำเยอะ ทีนี้ เห็ดที่มาทำเนี่ยส่วนมากฟาร์มเห็ดที่นี่เป็นเห็ดอะไร เขาเรียกว่าเห็ดชัมปิยองนะคะ เมืองไทยเนี่ยสดๆก็จะหายากส่วนมากก็จะเป็นแบบกระป๋องนะคะ ทีนี้ Yuree เริ่มงานยังไงก็คือเช้ามาเนี่ย เริ่มทำงาน 7 โมงเช้ามาถึงที่ warehouse ก็ 7 โมงเช้าไม่ใช่ค่ะขอโทษทีมาประมาณ 6 โมงหน่อยๆแล้วก็มาตอกบัตรก็ยังใช้วิธีการตอกบัตรอยู่นะคะแล้วก็ถึงเวลาก็เข้าไปทำงานเลยนะคะเข้าไปทำงานกฎหมายของที่นี่ทุกที่เลยเขาไม่ให้ถ่ายรูปในการทำงานนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทำงานตั้งแต่ 7 โมง ก็ จะพักเบรกตอน 4 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าทำในห้องที่มันเย็นจะนั่งยืนนานด้วยจะต้องมีเบรก เบรกประมาณ15 นาทีให้มาดื่มกาแฟมากินขนมมากินผลไม้อะไรเงี้ย นะคะ เราจะต้องเตรียมอาหารมาด้วยนะคะอาหารกลางวันเพราะว่าระยะการ ที่เราจะไปซื้อออกไปซื้อข้างนอกบ่อยๆเนี่ยมันหนาวแล้วก็อาหารก็แพงด้วยเราส่วนมากก็จะเตรียมมาคนที่นี่ก็จะเตรียมอาหารกลางวันไปนะคะ เสร็จแล้วพอประมาณ 11 โมงหรือเที่ยงก็จะพักเที่ยงพักให้กินข้าวนะคะ ก็จะมี2รอบพักรอบแรกกับ 11 โมงพักรอบ2ก็ประมาณ 11 โมงครึ่งหรือเที่ยงเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็ขึ้นไปทำงานต่อ เสร็จแล้วเบรก อีกทีหนึ่งก็บ่าย 2 ครึ่งนะคะเบรก บ่าย 2 ครึ่งประมาณ15 นาที แล้วก็ ทำงานขึ้นไปทำงาน ลงมาเสร็จงานก็คือถ้าไม่ค่อยมีงานก็จะเสร็จประมาณ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็จะยุ่งมาก ก็ทำงานตั้งแต่ 7 โมง 7 โมงก็จะเลิกประมาณทุ่มหนึ่งหรือบางครั้งบางวันก็ 4 ทุ่มก็คือ ยาวเลยอะค่ะแต่ถ้าเกิดเราทำงานจนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยทางฟาร์มเขาก็จะมีพิซซ่ามาเลี้ยง นะคะเพราะว่า ทำงานถึง4 ทุ่มเงี้ยมันก็ต้องหิวอาหารที่เราเตรียมมาก็หมดแล้วเขาก็จะเลี้ยงเราประมาณทุ่มหนึ่งนะคะทีนี้ ทำที่เนี่ยทำงานที่ฟาร์มเนี่ยมันทำอยู่ใน warehouse มันเย็นใช่ไหมคะอุณหภูมิ0 องศา เขาก็จะมีชุดแจกคือเสื้อผ้าที่เราใส่ไปก็จะเป็นกางเกงที่อุ่นนิดนึงเสื้อที่มีหมวกนะคะแล้วก็ มีหมวกใส่จำเป็นจะต้องมีหมวกใส่แล้วก็มีถุงมือนะคะชุดที่เขาแจกจะเป็นเหมือนชุดกันหนาวเป็นเหมือนชุดหมีอะค่ะชุดหมีที่เหมือนพวกช่างที่เมืองไทยเขาใส่เป็นอย่างนั้นเลยมันจะอุ่นมากแล้วเขาก็จะมีเสื้อใส่ชุดหมีเสร็จแล้วแล้วเขาก็จะมีเหมือนเสื้อกาวของหมออะแต่เป็นสีดำสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุมอีกทีหนึ่ง ก็คือถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกอยู่เงี้ยทั้งวันนะคะ เขาก็จะให้ อันนี้แหละคือวิธีการทำงานที่ฟาร์มนะคะ ก็เงินดีไหมเงินดีมากนะคะแต่หนักสำหรับตัวยุรีเองเนี่ยคิดว่าหนักเพราะว่าไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนอยู่เมืองไทย ก็คือเป็นครูมา21 ปี แล้วอยากมาหาประสบการณ์ก็มาแคนาดาทีนี้ งานที่มัน เป็นงานที่เป็นครูหรือเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาเริ่มทำตรงนี้ได้เพราะว่า เราเป็นผู้มาใหม่ งานที่เราทำได้ก็คืองานแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่าคนไทยมาอยู่แคนาดาทำงานอะไรกันบ้างนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอทำงานฟาร์ม ถึงขั้นตอน เงินนะคะที่ได้เนี่ย เขาให้เป็นชั่วโมง เราทำงานเนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยเราจะได้เงินเดือนเป็นเดือนใช่ไหมคะแต่อยู่ที่นี่เราทำงานเราได้เป็นรายชั่วโมง ค่าแรงขั้นต่ำตอนที่มานะคะตอนนั้น ก็ชั่วโมงละ11 หรือ12เหรียญนี่แหละค่ะแคนาดาต่อชั่วโมง เขาก็นับไปเลยว่าวันหนึ่งเราทำได้กี่ชั่วโมงแล้วตามกฎหมายของแคนาดาก็คือจะต้องทำงานวันละ8ชั่วโมง สัปดาห์ละ5วันก็มีวันหยุดนะคะทีนี้ เราทำงานฟาร์มเนี่ยเราก็ได้หยุด2วันหรือวันหนึ่งแล้วแต่นะคะเขาก็จะมีให้เราหยุด ช่วงวันหยุดเราก็จะได้ พักผ่อนหรือบางครั้งเนี่ย มันก็มีงานบางคนก็มีงานอื่นทำช่วงวันหยุดเพราะไม่รู้จะ หยุดพักผ่อน2วันมันก็เบื่อนะคะก็ไปทำงาน ก็ที่ยุรีหยุดก็บางครั้งก็จะไปทำงานร้านอาหารเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ทั้งหมดเนี้ยที่มาแชร์ให้ฟังวันนี้นะคือการ ไปทำงานฟาร์มเห็ดที่แคนาดา นะคะ ทำไปอยู่ประมาณปีครึ่ง ถึงได้ย้ายมาอยู่วินิเพก คลิปนี้ ก็มาแชร์ให้ฟังแบบนี้นะคะว่าการทำงานฟาร์มเห็ดเป็นยังไง เหมือนบ้านเราไหม ก็ ดีเงินดีงานก็ หนัก งานหนักนะคะงานเหมือนงานโรงงานเงี้ยงานหนัก ก็จบแค่นี้นะคะคลิปนี้ถ้า มีอะไรที่จะมาแชร์ให้ฟังอีกก็คลิปต่อไป ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามขอบคุณมากค่ะ